เป็นเพียงแค่โฆษณาที่อยู่นอกสายตาเธอให้ทำยังไงเธอคงไม่เห็นไม่เห็นฉันในสายตาอยู่ดี ได้แค่นี้
คอนเซ็ปต์ เอ็ม วี ก็เราจะรวมโฆษณาในตำนานไว้ใน เอ็ม วี เพลงเดียวครับ
พูดคุยและเข้าไปทักทาย แต่เธอคนเดิมนี้
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็สนุกดีครับเลือดออกด้วย
แล้วเลือดออกไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
อ๋อซอสหกพามพามพามกิ้งกิ้งแต่กี้กิ้งตรงนี้ฮะก็นอกบทเยอะไปหน่อยก็เลยเลือดออกครับบทบาทที่ได้รับเป็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สนใจเราเหมือนกับที่คนคนหนึ่งไม่สนใจโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเลื่อนผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากรู้ชีวิตจริงเจออย่างนี้
ชีวิตจริงผมโดนสนใจเสมอครับเอ้ยพามพามพาม
ว่าฉันนั้นเป็นได้เพียงแค่โฆษณาที่อยู่นอกสายตาเธอ
พี่ทำหน้าที่อะไรครับในกอง
ตอนนี้ผมมาเป็นเอ็กต้าครับ
กี้ผมเห็นพี่ถือขวดอะไรครับ
เป็นแค่โฆษณาที่อยู่นอกสายตา
แก๊งน้ำมันไดเกียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับไอช็อตเมื่อกี้เห็นที่มีนอนเล่นใหญ่แล้วหลุดขำกันด้วย
โอ้โห
เป็นใครจะไม่ขำ
กันไม่ไหว
แต่งหน้าทำผมแล้วคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเขินเลยครับ
เออครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ได้ออก เอ็ม วี เองเองเลยไหมครับเนี่ย ใครอยากติดตามพี่เพิร์ดนะครับผมไปหาได้เพิร์ด เค พี เอ็น นะครับผมเคยทำ
จากนี้ก็คงเป็นเพียงอะไรที่มันวุ่นวายตลอดไป แค่หวังสักวันนี้จะหัน
ค่ะวันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นพนักงานกดเงินครับผม
โคเรียคิงครับผม
รับบทเป็นพี่วูดดี้
นี่เลยครับพี่วูดดี้โคเรียคิง
โอ้แสนเท่
ตอนนี้มาเป็น นี่ พี่แอด เรียนเต้นแล้วก็ร้อง
ขอสักหนึ่งขอสักหนึ่ง dialogue ได้ไหมคะ จะไปไหนบ้างคะเนี่ย
อ๋อว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปกการังทำเรนนี่เรียนความนั่งสมาธินี่ออกออนไลน์ ละครเวทีคอนเสิร์ตแล้วเรียนเรียนร้องเพลงครับ
พนักงาน เอ็ม เค ค่ะ
อ๋อ
หนีบลูกชิ้นยังไงก็มีวันหลุด
เต้นได้นะครับ
แล้วก็คือแบบคีแบบถือทีเดียวแบบสี่ไม้อะมหัศจรรย์วะ งงเหมือนกัน
ย้อนเครียดกินเหล้าครับ
โอเคเข้า character
เป็นไลท์ซอยครับไลท์ซอย
เต้นเต้นได้ไหมคะเต้นได้ไหม
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ เต้นเต้นไม่ได้
ปกติกำกับทีละเรื่อง
วันนี้กี่เรื่องคะ
นี่ประมาณสิบเรื่อง
ตามเบรกปะคะวันนี้
โอ้โหตามครับตามเยอะเลยครับ เดี๋ยวนักร้องแม่นรับรองเทคเดียวผ่าน
มั่นใจแค่ไหนคะเนี่ยภูมิกับรุ่นขนาดนี้แล้ว
มั่นใจสุดๆ
มัน วุ่นวายตลอดไป แค่หวังสักวันให้เธอหันมา
แย่แล้วโดนจับได้ ขโมยขนมกิน ร้องไห้เหนื่อยมากเลย ประมาณหลายชั่วโมงแล้วก็เลยกินขนมทดแทนไปเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้แอบกินแต่ตั้งใจเติมพลังจะได้มีแรง
วันนี้เป็นไงบ้างคะมาแสดง
ก็ดีค่ะผ่านไปได้ด้วยดีพี่ก้องใจดีมาก
มาแล้วครับตามคำเรียกร้อง
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
วันนี้รับบทเป็นสุดยอดพิธีกรเป็นบทที่ไกลตัวมาก
ตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่หนึ่งครับ
คุณทอมเคยฟังเพลงนี้เต็มๆหรือยังคะ
ถ้าถามว่าเคยฟังเพลงนี้เต็มๆหรือยัง ยัง <laughs> เพลงเกี่ยวกับอะไรฮะ <laughs> เกี่ยวกับโฆษณาไง เกี่ยวกับโฆษณาคำนี้ต้องออกเสียงว่าโฆษณานะครับ ไม่ใช่โฆษณา อืมอ่ะได้ความรู้ไปอีก
ใครจะไปคิดว่าเพลงจังหวะแบบนี้ทำให้นักแสดงตีลังกาได้ <laughs> ก็งง
ทุกฉากเลยนะ
ให้เธอมองมา เป็นเพียงแค่โฆษณานอกสายตา
เป็นไงครับพ่วงกับ
หมดแรง
พูดไม่ออกนะครับ
ไม่ออกครับ เออ เหมือนกำกับโฆษณา ยี่สิบ ตัวในวันเดียว